อ่ะ รอนนี้ขอกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องโอ้คือตะเวนคลิปเป็นแนวนี้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ หันหน่อยสิได้ไหม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ่ะกราบสวัสดี งามๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel ละกะ ประสบโชคหรือว่าคนล่าฝันครับพี่น้อง FC กะ เป็นจังไหนพี่น้องงวดที่ผ่านมา <coughs> หลายคนมีโศกมีหมานบ่พี่น้องมีโศกมีหมานบ่ หลายสำนักหงายทอตึงเหมือนพี่น้องงวดที่ผ่านมา ออกมาจังไดจังได02 <laughs> ออกมาได้จังได02เลยเนี่ย อ้าว มื้อนี้ก็มาเร็วในจังหน่อยครับพี่น้องสำหรับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000หวยซอง50,000มื้อนี้มาเร็วในจังหน่อยงวดนี้มาเร็ว มื้อนี้บ่เร็วเด้อเนาะ ก็ถือว่าบ่เร็วเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่21เหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อเนาะ ข้าวเดียวข้าวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ หวยออกวันที่17 18 19 20 21 5มื้อ ผ่านมาแล้ว5มื้อพี่น้อง6เหมือนบ่17 18 19 20 21 4มื้อ4มื้อ5มื้อ <coughs> กะ สำหรับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000รอบที่ผ่านมาเป็นจังไดแอดหมานบ่ รอบที่ผ่านมาสะดุดครับ หลายหม่องหลายบอนเป็นที่กันเบิดพี่น้องเป็นที่กันเบิด แต่ว่างวดก่อนนั่นหมานอยู่06ครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาก็คือแนวทาง941หวยอันซอง50,000นะ งวดนี้ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2569ครับพี่น้อง FC งวดนี้มาเร็วนิดจังหน่อย อยู่บ้านมันเสียงรถมันดังคักหลายพี่น้องมาเฮ็ดอยู่พี่ผัดขึ้นแหลกขึ้นดำเลยนั่งอยู่บ้านคือจังข่าวอยู่ <laughs> หรือโอ้จะว่าคักหลายเพิ่นแหละเขาสิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องรูปแบบแนวทางที่บอกสู่ฟังเด้อสำหรับ FC ใหม่ ก็อย่าลืมฝากน้ำแน่พี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางที่แอดน้ำแน่พี่น้องหรือตัวแอดน้ำแน่ กดไลค์กดแชร์ซอยแอดนะเห็นว่ากันได้ <laughs> อ่ะรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000วันนี้ มาฮอดจอดถึงมื้อเช้านี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่า พี่น้องได้สิเว้าสู่ฟัง สำหรับผู้ใดสิไปกินตำลาวมื้อแลง ถ้าแม่นหวยซอง50,000มาตรงกับหวยลาว ส่วนมาก สิไปลาวก่อน หลายรอบเลยพี่น้องหลายรอบเลยแหละ รอบนี้ก็มาตรงกันเพิ่นมามื้อเช้านี่แม่นบ่ มื้อเช้ามื้อนี้ก็เป็นหวยลาวมื้อแลงนำลังคู่ลังคนลังเทื่อ FC เพิ่นสิว่าไปกินหวยอันเอาไปอันตำลาวเบิ่งพี่น้อง หาโชคหาหมานตำลาวเด้ ถามมาลักษณะเนี่ย หวยซอง50,000งวดนี้ ประจำวันที่1เด้อพี่น้องเด้อ1 กุมภาพันธ์ 69เลข3ตัว หางเดียวพี่น้อง เลขมา3ตัวหางเดียว แต่ว่าให้พี่น้อง FC ไปตัดเอา พี่น้อง ตัดเอาอยู่นี่นี่แหละ แย่สิตัดให้น้ำก็ได้ แต่ว่ามื้อแลงพี่น้องอย่าลืมเด้อ ให้พี่น้อง สายข้ามโขง ลองไปพิจารณาเบิ่งสักก่อนพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทาง ตำละ <laughs> ซอง50,000รอบนี้พี่น้องเดี๋ยวเอ็ดเขียนจะหน่อยกัน เขียนตัวนี้ก่อนสันนี้ เขียนตัวสีก็ได้ดอกเพื่อจะเห็นตัวเลขนะพี่น้องเนาะเพื่อจะให้เห็นตัวเลข รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000มาจะเป็น3ตัวหางเดียวพี่น้อง3ตัวหางเดียว แต่ว่า พี่น้องต้องไปตัดเอา เลขว่าหลายตัวดอกพี่น้อง เลขว่าหลายตัว936ไปรับตำเล่าก่อนได้พี่น้องไปแรง ไปตำเล่าซะก่อน ลองตัดมึงนะพี่น้องเนาะ ตัดตรงบ่ นี่หวยเข้ามาแน่นี่ นี่ ตัดออกมามันก็จะเป็น93 36กลับไม่โตเนาะพี่น้องเนาะ96นี่ สำหรับหวยซองงวดนี้ มาแปลกดีเลยพี่น้อง936สิเป่าขึ้นรอบก่อนอยู่พี่น้อง ล่าวางหันโนด77พี่น้อง แต่ว่ามือนี้ ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง3ตัวหางเดียวแต่ว่า เขามาจังซี่ล่ะ หลังขู่หลังคน FC เพิ่นไปตัดเอาแต่ว่าแอดสิตัดลองเบิ่ง ตัดออกมาแล้วมันสิได้ตัวใดทีก็สิได้93 36 96มันเป็นเลขกลับในตัวไปพี่น้องมันเป็นเลขกลับในตัว บัดใดอ่ะ มันกลับในตัว ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง FC หาโชคหาหมานนำกัน คืองวดที่ผ่านมานี่ก็มันมาตรงเลขฝันแอดนำเด้ ตรงเลขฝันนำ แต่ว่างวดนี้บ่ตรง ฝันไปคนละแบบกับหวยซองมาเลย คนละเรื่องเลยกับหวยซอง หวยซองมา 936 แอดฝันไปฝันเกี่ยวรถคันขาวพุ้น ฝันเกี่ยวรถคันขาว คันขาวผัดทะเบียน 7350 มันคนละตัวกัน แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง FC ลองไปพิจารณาเบิ่งหาโชคหาหมาน หาหมานนำ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขพี่น้อง FC พาไปเบิ่งตัวเลขไอ้หวยซอง 50,000 มันตัดออกมามันจะได้ตัวนี้บ่ซั่นเด้ ถ้าแม่นเป๋ามื้อแลงนะพี่น้อง ลองไปกินตำลาวซะก่อนพี่น้อง FC เพราะว่าหวยซอง 50,000 มันยังอีกหลายมื้อ ถ้ามันมาตรงกันลักษณะเนี่ยนะ ส่วนหลายจะไปลาวก่อน ส่วนหลายเลยล่ะจะไปลาวก่อน เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือรูปแบบแนวทางหวยซอง 50,000 งวดประจำวันที่ 1 กุมภา 2569 39936 พี่น้อง 936 ตัดออกมาแล้วก็จะเป็น 93 36 96 ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ไปตำลาวเบิ่งซะก่อนเด้อ มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ หาโชคหาหมานนำกัน หาได้ทุนได้ฮ้อนซะก่อนตั๊ว เฮาจังกะจัง เวลามันยังมีหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้อง FC ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง ส่วนหลายแล้วสิไปลาวสองรอบสามรอบพุ้นเด้พี่น้อง ไปลาวสองรอบสามรอบ ตัวนี้แอดจำได้ว่าไปลาวดูที่สุดเลย งวดก่อนนั่นน่ะ แต่ว่างวดนี้พี่น้อง FC ลองไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าผู้ใดว่า เออ มันสิเป๋าอีกอยู่บ่แอด เป๋ามันก็สิเป็น 9966 พี่น้องเด้อ เป๋าสามมันเป๋าอีก มื้อแลงมันจะเป็น 9966 แต่ว่าอันนี้เป็นหวยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ แอดจะย้ำอีกเทื่อนึง เป็นหวยของวันที่ 1 แต่ว่าผู้ใดสิไปตำลาวก่อนก็ลองไปพิจารณาเอานะ ถ้าผู้ใดว่า โอ้ ข้อยสิฟ้าว ข้อยบ่มักลาวดอกแอด แต่ว่าข้อยสิไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พี่น้องก็พิจารณาเอา แต่ที่แน่ๆเลยพี่น้อง FC ก็คือฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้แอดนำแน่พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำแน่ หาโชคหาหมานนำกันสิเด้ เนาะ สำหรับรูปแบบแนวทางก็ได้ ฝากไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไปลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ มื้อแลงเด้อ โอ้ย หมดคือหลายสิล่ะพี่น้อง หมดหลายหลาย